ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ วันนี้จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ เราเจอกันวันนี้ครับกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับวันนี้ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ต้องบอกว่าคอฟุตบอลเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับ เพราะว่าลีกใหญ่ๆกลับมาเข้มข้นแล้วนะครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมนี กัลโช่เซเรียอาอิตาลี ลาลิกาสเปน ลีกเอิงฝรั่งเศส และยังอีกเยอะมากๆครับที่นับไม่ได้พูดถึง เพราะฉะนั้นครับคอฟุตบอลครับวันนี้ใครที่อยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครที่มากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตรงนี้ครับตามเข้ามาเจอเจอกับนัทในชมรมได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าชมรมอยู่ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับแล้วก็เจอเจอกันมาตรงนี้ สามทีมครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปในค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับ คู่แรกสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันได้เลยครับเจ้าถิ่นครับอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยวันนี้พวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับใกล้เคียงกันสุดๆครับคู่นี้เงื่อนไขเสมอไหนเสมอกันเงื่อนไขวันนี้ครับประกอบกับฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นฟุตบอลสามหน้าครับขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสเลยนะครับจะออกใครก็ได้เป็นจะออกแอสตันหรือจะออกนิวเป็นไปได้หมดจริงๆหรือจะจบเสมอเป็นไปได้หมดครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการเลือกข้างเหมือนจะเดาไปสักนิดหนึ่งครับสำหรับนัดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆและกระแสหนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากแน่ๆในเกมค่ำคืนนี้คือบนเต็มเกมนั่นเองครับผลงานโดยรวมเนี่ยนะครับดีด้วยกันทั้งคู่แอสตันวิลล่าครับเก็บชัยชนะไปถึงสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดแล้ววันนี้พวกเขายังได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยแต่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็ไม่น้อยหน้าครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาติดต่อกันถึงห้าเกมติดแม้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่คุณภาพแบบ คือมาสูสีกันมากๆครับสำหรับคู่นี้แต่ว่าในเรื่องของผลงานและก็ในเรื่องของรูปเกมเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองทีมณตอนนี้นะครับเป็นทีมที่มีเกมรับที่ ก็เสียประตูอยู่นะครับทั้งคู่แต่ว่าแนวรุกดุดันด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นวันนี้การที่จะเจอกันเนี่ยโอกาสที่จะเปิดเกมใส่กันเป็นไปได้สูงมากๆครับและแนวรุกตอนนี้ดีด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสครับที่จะผลิตสกอร์ใส่กันทั้งสองฝั่งเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ไม่ต้องเลือกข้างเลยนะครับบนเต็มเกมครับการันตีว่าสามประตูในเก้าสิบนาทีมีให้เห็นแน่นอนครับมองบนเต็มเกมได้เลยครับ คู่ที่สองครับเราลุยกันต่อที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับวันนี้เนี่ยบ๊วยนะครับของตารางอย่างมอนซาจะเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของอันดับที่สองอย่างนาโปลีนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก็อันดับคะแนนแตกต่างกันขนาดนี้นะครับก็หยิบยกให้กับทางด้านของนาโปลีเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนเงื่อนไขวันนี้ นาโปลีครับต้องบุกไปชนะและชนะให้ขาดครับด้วยผลต่างประตูสองเลสสำหรับคู่นี้เท่าที่เจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับเทใจไปที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีได้เลยครับประตูแรกมาไวไหลถึงประตูที่สองอย่างแน่นอนเจ้าถิ่นอย่างมอนซ่าครับน่าจะตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ไม่ได้มีลุ้นอะไรกับเขาแล้วนะครับผลงานเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรจะแย่เลยนะครับส่วนนาโปลีครับวันนี้บุกมาเนี่ยเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงแต่คุณภาพโดยรวมยังดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างมอนซ่าเยอะครับระบบทีมขุมกำลังผลงานโดยรวมจากช่วงหลังนะครับรวมไปถึงแรงจูงใจวันนี้ เปี่ยมล้นครับสำหรับนาโปลีเพราะว่าคะแนนนะตามหลังอันดับที่หนึ่งเนี่ยอย่างอินเตอร์มิลานอยู่เพียงสามคะแนนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นกับ ที่เหลืออยู่นะครับในฤดูกาลนี้พวกเขาก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์เพราะฉะนั้นวันนี้เจอบ๊วยของตารางอย่างมอนซ่าไม่ปล่อยผ่านแน่นอนครับวันนี้เชียร์นาโปลีได้เลยครับชนะได้แน่นอนไปลุ้นประตูที่สองครับเพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอและมองว่านาโปลีจะชนะขาดด้วยผลต่างอย่างน้อยสองประตูได้ด้วยจัดไปที่นาโปลีได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับสำหรับคลิปนี้ครับเราปิดท้ายที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเวเดอร์เบอร์เมนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบคุมสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะครับอย่างเวเดอร์เบอร์เมนดูเหนือกว่าชัดเจนเงื่อนไขวันนี้ครับชนะหนึ่งเมล็ดได้แค่ยกครับต้องชนะขาดถึงสองเมล็ดถึงจะได้สำหรับคู่นี้ครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดต่างๆครับภาพรวมขุมกำลังประกอบกับผลงานโดยรวมแนะนำครับเทใจไปที่เจ้าบ้านอย่างเวเดอร์เบอร์เมนได้เลยครับด้วยผลงานด้วยแนวต้านด้วยกระแสบางอย่างวันนี้การันตีครับพวกพวกเขาเนี่ยชนะได้แน่นอนครับอย่างน้อยหนึ่งเมล็ดไปลุ้นเมล็ดที่สองเพื่อกินกันก็พอครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยแตกต่างกันเยอะจริงเวเดอร์เบอร์เมนครับหลุดแพ้หนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดและเก็บชัยชนะไปถึงสี่เกมเกมค่ำคืนวันนี้เป็นเกมในบ้านได้เปรียบแน่นอนครับส่วนทีมเยือนอย่างโบคุมชนะแค่หนึ่งเกมครับจากห้าเกมหลังสุดและหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมแถมวันนี้ยังต้องออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยซึ่งดูแล้วครับคุณภาพนะตอนนี้ความมั่นอกมั่นใจนะครับอยู่ที่เจ้าถิ่นอย่างทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเวเดอร์เบอร์เมนแบบเต็มๆเลยและที่สำคัญเนี่ยถ้าสังเกตแนวต้านจริงมีการเปิดขึ้นมาครับและปรับไหลขึ้นหนึ่งระดับ โคตรจะสวยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เทใจครับไปที่เจ้าบ้านอย่างเวเดอร์เบอร์เมนได้เลยครับสามทีมที่น่าเลือกเชียร์วันนี้ครับชอบทีมไหนตามมาได้เลยนี่แค่ออเดิร์ฟ นี่แค่น้ำจิ้มครับตัวที่มั่นใจที่สุดครับในแต่ละค่ำคืนจะจัดวางให้เป็นตัว vip นะครับเข้ามาเจอเจอกับนัดและทีมงานได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าชมรมอยู่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดครับสปอนเซอร์ของนัดมั่นคงและปลอดภัยมากสุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ